ครับ มื้อนี้วิถีภูไทละพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เบิ่งการเอาปลาในสระนะครับ โดยการเอาดางมากัดเอานะครับ เพราะสระกว้างในขว้างแหได้เลยก็ โอ้ ยากอยู่ ปลาก็มีหลายประเด็นนะครับ ใส่โหนลงงมหอย เนี่ยกัดเอาปลานำ
ฮะ
ตัวนี้สร้อยหุ่น
งมทอง
สร้อยหุ่นงมเอาหอยเพ้อ
งมทอง งมทอง
งมทองหอยไปเลยเนาะ หอยกับกี้
หอยแมงภู่ หอยแมงภู่น้ำจืด
อ๋อ มีเตียงสว่าง ซอยสว่างกำลังอันนั้นแหอยู่ เขาว่าไปว่า
จะไล่แห
จะไล่บ่หรือสาง
สางแหก็ได้
อ๋อ
เอาไว้เนาะ
ครับ มากัดเอาปลานะครับ กัดเอาปลาอยู่สระท่านประพัฒน์
มีจับบ่ ตำรวจมีจับ
จะลุกหลงนะ เดี๋ยวจะลุกหลงที่พักน้ำของชุมชนนะครับ
ใส่อันด่างนะ ผู้ชนผู้ชายเลย อ่างผู้ชายเลย
ตอนนี้สว่างกำลังขว้างนะครับ เฮ้ย นั่น บ่บนแท้ๆ งม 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 หันนี่งม
เดี๋ยวนะ ไปแล้วมันนะ
เอาไว้ ใส่หุ่นงมบ้า อ๋อ ตัวนี้เปาะเอานะครับ ขว้างมันไม่ได้ <laughs> แหไม่แตะ <laughs> เลยเปาะเอา เอา งมหันนี่
800
ฮะ เริ่มเป็นตัวคักๆ เลยได้ สุดฝีมือแล้ว
งม ใส่หุ่นงม เออ เอาสว่างกัน ป้าจิกแล้ว จิกตีนแล้ว โอ้ย เอา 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 โอ้ โอ้ สว่างกำหางมีเห็นโห กำโหมีเห็นหาง บ้า มือ เอ๊ะ
เอาเงี้ย เงี้ย เงี้ย
โอ้ เอาป้า มานแท้ มานแท้ เอา เอา เบอร์เถอะ โอ้โธ่ ตะเพียนบ่ กับจับปลาสองมือ
โอ้ย
เอา ในการใส่หุ่นได้ไปซะจุนะ สู้น้ำเขา ฮะ ไปแล้วเนาะ โอ้ สร้อยหุ่นได้ช่อนใหญ่ได้
เอาเลยนี่
เบิ่งได้มาได้
นี่
เหรอ
ไปได้นี่
เอา แล้วตีนแหเป็นบ่
โอ้ ตีนแหก็มีเป็น
นี่
อ๋อ ได้เต็งก็ได้ เอา เอา
อืม
เขาเหยียบจนเหลวหมด
อันนี้ก็ซ้ำปลาขังไว้แล้วครับ
โอ้ย เอาไม่ได้ สระ แบบนี้สิ
สระกว้าง ไอ้เธอมันหอมนี่ อ๋อ เบิ่งได้มันหลุดได้ เอาเสื้อกับอันนั้นไว้
วันนั้นผมลงล่างหัวเทือน
โอ้ เพื่อนน่ะ หอยบ่โดน
อย่าบอกนั่นเลย เนี่ยผ่านไปเลย
เอา สว่างได้แล้ว น่า ไปแล้วนะ อ๋อ
มันมาแต่เช้านะ มันพอละป่านนี่ ท่ายังมีมาอยู่เลยยก
ท่าพื้น
เอา ตอนนี้ก็ได้ติ่งได้แล้ว งมแล้ว น่ะ
มันน้ำพอกระเทินเนี่ย คนเม็ดเช้านี่ หา
แต่ว่าตีนมันดิ
ตีนมันอยู่ได้
โอ้ย เฮ้ย ฮอตเห
มันจะไปแล้วมัน
เอาได้ เอาได้ เอาได้
โอ้ สองรอบคนให้ปลาลายตัวเต็ม
นั่นล่ะ
ไม่ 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 เพาะไปบ่ไม่ แห่ด่างเดียวแล้วก็เจ๊จุฮอดขอบอันนั้นเนาะ ขอบ
เป็นหญ้านั่นแหละเนี่ย อ้าว
ไล่เข้าไป
ข้อโอเคอยู่
เอา ขอบเลย จิกตีน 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 หั่น
นั่นกินไม่ได้
ท่านกำนันนะ แผนกเก็บปลาอยู่บก
นั่น
อ๋อ
กำอย่างเดียว
เอา สว่างคนซูนปลาแล้ว ซับน้อยๆ เพิ่นว่าซับ 2 นิ้ว ได้บ่
บอลอยู่ทางหลัง
เออ นั่น สว่างหมานเลย
หมานเนาะ
นั่น
นั่นหมาน หมานโต
นะ ตอนนี้ย้ายแหนะครับ เปาะบ่อนใหม่
อันนี้ละ
เอาเปาะเอามา เปาะขึ้นมามุมนี้
ขายไก่เอาตัวมันน้อย ขายก็คือตัวมันใหญ่ เอาก็เบิ่งกำมือ รอบนี้นะ นี่นะ นี่ไปฟังเลย ทางเก่าอะ ทางขึ้น
จิกตีน จิกตีน เอา โอ้ เดี๋ยวนี้คือด่างแล้วยังอันนั้นอยู่ ตอนนี้ได้เต็งดำดิบแล้ว โอ้โห พี่ละเด้ เป็นไผได้ไหม โชค โชคมา ได้เต็งได้ปลานิล เอ้ย เอา ปลานิลว่าง 7-8 ขีดนี่แหละ เอา โอ้โห ไป โอ้ย เกือบเนาะ
โอ้ คักว่ะ
ตอนนี้ทีมงานกำลังย้ายด่างนะครับ ย้ายด่างไปนมพุ้นละ มุมพุ้นละ แจสระทางพุ้นละ เอาเฮาไปลัดนานะครับ อ้าว ด่างก็มาฮอดแล้ว ฮอดงงนี้แล้ว ทางพุ้นก็ท่านสว่างนะครับ มาสวยหลัง ตอนนี้กำลังเปาะนะครับ เอาให้เปาะมา ตอนนี้แหจุฝั่งแล้ว กำลังหื้อหญ้าออกแล้วฝั่งนะครับ
โอ้ เก่ง
เอา งม งม งม
แล้วเลยล่ะ
ใส่หุ่นได้สะพัดทอดเพิงว่ะ เพิงปลานิล
ปลาเพิ่นนี่คาบของ
คาบของ คาบของ
โอ้ ใส่หุ่นซูนปลาแท้เนาะ
เหลือคือยังไม่ได้ชูน
เอา ไพ่แล้ว เอาใส่หุ่นได้แล้ว เบิ่ง เบิ่งเลย น่ะนะ ใส่หุ่นโซ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อาจารย์นี่
เพิ่นละเพิ่น ฮะ
กันเด้อใส่อันนั้นดิ
ปลาเข้าหี
โอ้ย ออกละ
ครับ
โอ้ ปล่อยแตะปลาจุ่ม
มันน้ำกระเทือนนะ
โอ้ย น้ำเลิกหัวน้ำเลิก
ออกแล้ว ออกละมืออยู่
หลุดมือ
หลุดมือ
อ๋อ เอา ได้แล้วเลยดิ นี่ติงได้ปลาตะเพียน เอา ใส่หุ่นได้ปลาเพิ่นเนาะ
โอ้ย
เออ งมแล้ว งมแล้ว ใส่หุ่นได้แล้ว โอ้ย พี่เด้ นั่น โอ้ ตักบ่ได้ ติงก็ได้บู
ปลาบูเด้ออ้าย
กำหัวมีเห็ดหางนี่ก็ได้ นั่น โอ้ ใส่หุ่นเพิ่น เพิ่นธรรมดา
ได้ใหญ่กว่าหมู่เด้ออาจารย์
ได้ใหญ่กว่าหมู่ เอา แบ่งคือตัวนี้ละเจ้านะ เอา ตอนนี้ได้แหมาเพิ่มแล้วหนึ่งหลัง หนึ่งอัน นี่ได้เป็นแหสองอันแล้ว ได้แหมาเพิ่มหนึ่ง สว่างกับสลังกำลังงม โอ้โห ไผ่แท้เนาะ โอ้โห นี่ก็ไผ่
พอละ ลูกด่างเอาละ ลูกอัน โอ้ย
โอ้ย หาเนี่ย แล้วจะให้มัน
นี่ไปเถอะเด้อ มันออกเนาะ บริเวณได้แห เออ นายสแนน นายเต็งนะ ลงน้ำแล้ว
โอ้ย ปลาน้อยรอดนะ
นั่น
ว่าเป็นตัวนี่ล่ะ ว่าผู้เดียว
รุ่นนั้นแหละ
ได้ก้าวแหละรุ่นนะ
ใส่หุ่นแล้ว พอแล้ว ใส่หุ่นพอแล้ว เอา
มาเอาตัวนี้
เอา
โอ้ ละใหญ่
เอา หือแหแล้วแล้ว เอา พอแล้ว พอแล้ว จักปลาเพิ่นเนาะ ได้ปลาเพิ่นเนาะ โอ้ แห แหไป
หลุดมือนะมา
ไอ้หาปัญหามันหึแหดิ ไม่แน่
ตัวหลุดมือก็มีบัดนี้
หลุดมือแล้วตัวนี้น่ะ หลุดมือ
ตัวเด้อ โอ้ นิลครับ สว่างได้นิล
ตาดูนี่ของคอยเบอร์ เอา
เอา ส่วนคนเดียวได้เพิ่นได้นิลคือเก่าละ
อย่างเดิม
โอ้ ตะเพียนไหน ตะเพียนไหน เอา
ไปแล้วแม่ ไปทุกมาแล้วแม่ ใส่คู่แย่ง
โอเค สแนนได้เพื่อเข่ง เข่งควาย โอ้ ได้เข่งควาย
มันโง่โง่หนึ่งปลานั่น สิฉลาดกว่าเฮาบ่
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยครับ สวัสดีครับ